ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 20 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ช่องทางการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนามนัดสุดท้ายแบ่งกลุ่มเอเชียในครั้งนี้นะ โดยงานนี้บอกได้เลยว่าแมตช์ชี้ชะตาทีมชาติเวียดนามทีสปอร์ต 7 ถ่ายทอดสดนะฮะเมื่อทางด้านของทัพช้างศึกชิงตั๋วในการลุยเวทีโลกในครั้งนี้ซึ่งทางด้านของมิเกล โรดริโกนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลุยศึกการแข่งขัน AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 ระหว่างวันที่ 17-28 เมษายนโดยทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม A ร่วมสายกับเวียดนามจีนและก็เมียนมาโดยจะคัดเลือกนะฮะ 4 ทีมไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศอุซเบกิสถานทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนามวันที่ 21 เมษายนนี้เวลา 18 นาฬิกาณ สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต 7 ในครั้งนี้นั่นครับผมเป็นแต่ว่างานนี้ไทยเจอกับเวียดนามนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องไปเชียร์และไปให้กำลังใจทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับผลบอลออกมาแล้วเวียดนามอัดมาเลเซียจ่อลิ่ว8ทีมในศึกเอเชียนคัพU23 ปีซึ่งดาวทองนะฮะจ่อลิ่ว8ทีมเวียดนามได้โชว์ฟอร์มแรงอย่างต่อเนื่องอัดมาเลเซียคว้าชัย2นัดรวดเก็บ6แต้มเต็มนำไปจากฝูงของกรุ๊ปดีในศึก23ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ซึ่งการแข่งขันฟุตบอล23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่2กรุ๊ปดีประจำวันเสาร์ที่ 20 เมษายนที่สนามระหว่างมาเลเซีย บ๊วยของตารางคะแนนที่ยังไม่มีแต้มนะฮะแพ้อุซเบกิสถานไป 0-2 นัดแรกพบเวียดนามจากฝูงที่มี 3 แต้มจากการเอาชนะคูเวตไป 3-1 ปรากฏว่าเกมนี้เป็นทางด้านของเวียดนามที่โชว์ฟอร์มเหนือกว่าเอาชนะมาเลเซียไปถึง 2-0 จากประตูของ ทางด้านของควันวันคังนะฮะและก็โบฮองมินส่งผลให้ทัพดาวทองเนี่ยคว้าชัย2นัดรวดเก็บ6แต้มเต็มนำเป็นจ่าฝูงของกรุ๊ปดีในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติมาเลเซียจะดวลกับคูเวตส่วนเวียดนามจะเจอกับทางด้านของอุซเบกิสถานวันที่ 23 เมษายนที่จะถึงนี้แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าเวียดนามยังแข็งแกร่งพอสมควรนะฮะและมีโอกาสจะเลี้ยวเข้าสู่รอบ 8 ทีมกันต่อไปในครั้งนี้กันเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ โสพลวิทย์รักญาติสอจะช่วยช้างศึกชุดU23 ปีเกมชี้ชะตาหลังมีอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ซึ่งงานนี้ทางด้านของโสพลวิทย์รักญาติในด่านทีมชาติไทยชุดU23 ปีต้องลุ้นหนักนะฮะสอบพลาดในการช่วยทีมเกมนัดชี้ชะตาเกมพบกับทางด้านของทาจิกิสถานหลังบาดเจ็บจนเท้าบวมในครั้งนี้ โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะฮะของทางด้านของโสภณวิทย์รักญาตินายทวารมือหนึ่งของทีมชาติไทยชุดU23 ปีที่ได้รับอาการบาดเจ็บจังหวะที่เจ้าตัวนั้นออกบอลแต่โดนผู้เล่นคู่แข่งเข้ามาขัดขวางในการเตะของตนจนได้รับอาการบาดเจ็บและต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมที่ทีมพ่ายทีมชาติซาอุดิอาระเบียไป 0-5 โดยล่าสุดนั้นได้มีการรายงานออกมาอัปเดตนะว่าโสภณวิทย์รักญาติยังคงมีอาการเท้าบวมอยู่และต้องรอเช็คอาการกันแบบละเอียดถี่ถ้วนวันต่อวันซึ่งคาดการณ์กันว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวเนี่ยทำให้เจ้าตัวนั้นมีโอกาสที่จะพลาดถ้วยทีมในเกมนัดต่อไปที่จะพบกับด้านของทาจิกิสถานสำหรับทีมชาติไทยชุดU23 ปีนี้จะพบกับทางด้านของทีมชาติทาจิกิสถานชุดU23 ปีเช่นกันในศึกเอเชียนคัพ 2024 นัดที่ 3 ที่สนามอันจานูฟสเตเดียมวันที่ 22 เมษายน เวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 2 ช่อง 667 ในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ประดิฟเผยหลังทำแฮตทริกช่วยซาอุดิอาระเบียชุดU23 ปีถล่มไทยไปถึง 5-0 โดยการนี้กองหน้าซาอุดิอาระเบียชุดU23 ปียกเครดิตนี้ให้กับเพื่อนร่วมทีมหลังซัดแฮตทริกในเกมถล่มทีมชาติไทยศึกเอเชียนคัพในครั้งนี้ซึ่งอับดุลราบราติฟนะฮะกองหน้าทีมชาติซาอุดิอาระเบียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีได้เปิดเผยหลังเกมที่เอาชนะทีมชาติไทยไปถึง 5-0 ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนัดที่ 2 กรุ๊ป 4 เมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาโดยทางด้านของอับดุลราบราดิฟกลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ทำแฮตทริกได้ในเกมรายการนี้นับตั้งแต่ปี 2016 นะฮะและก็เป็นคนที่ 4 ในหน้าประวัติศาสตร์ที่ทำได้ในศึกเอเชียนคัพชุดU23 ปีโดยเขาได้บอกว่าผมเองนั้นรู้สึกภูมิใจที่สามารถทำแฮตทริกได้ในทัวร์นาเมนต์นี้แต่เครดิตนี้ต้องยกให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาช่วยผมได้บรรลุเป้าหมายในครั้งนี้และผมหวังว่านะฮะจะสามารถพัฒนาและก็ทำให้ดีขึ้นในทัวร์นาเมนต์นี้และเราเองนั้นจะสามารถแสดงผลงานเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งในเกมต่อไปโดยอับดุลบราดิฟกนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของซาอุดิอาระเบียชุดU23 ปีจะพบกับด้านของอิรักชุดU23 ปีที่สนามคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมวันจันทร์ที่ 22 เมษายนเวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นครับ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับบัตรออนไลน์ในเกมโต๊ะเล็กทางด้านไทยดวลทีมชาติเวียดนามงานนี้ขายหมดเกลี้ยงเลยนะโดยกันนี้บัตรเข้าชมเกมโต๊ะเล็กไทยนัดดวลเวียดนามช่องทางออนไลน์จำหน่ายหมดแล้วส่วนบัตรหน้าสนามก็เตรียมจะเปิดขายในวันพรุ่งนี้โดยความเคลื่อนไหวของนัดทีมชาติไทยในศึก AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 ที่เตรียมจะลงเตะเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มโดยทัพฟุตซอลของทางทีมชาติไทยมีคิวจะพบกับทางด้านของทีมชาติเวียดนามวันที่ 11 เมษายนซึ่งจากการยืนยันในเกมล่าสุดได้เปิดขายบัตรเข้าชมเกมผ่านทางออนไลน์บนเว็บไซต์ไทยทิกเก็ตนะฮะเมรอนจำหน่ายในครั้งนี้หมดแล้วซึ่งหากว่าแฟนบอลทัพตัวเล็กจะเข้ามาชมเกมนัดดังกล่าวจะมีการเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมหน้าสนามกันอีกครั้งตั้งแต่เวลา 15:30 น.เป็นต้นไปในวันที่ 11 เมษายนทั้งที่การแข่งขันในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มวันที่ 11 เมษายน ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากมีการแข่งขันอยู่ 2 คู่โดยในเวลา 15:30 น.จะเปิดจำหน่ายบัตรหน้าสนามในครั้งนี้โดยเวลา 16 น.เปิดชมเข้าสนามเวลา 18 น.ไทยพบเวียดนามเวลา 21 น.อิรักพบกับทางด้านของออสเตรเลียโดยสำหรับโปรแกรมในศึก AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 ทีมชาติไทยจะพบกับทางด้านของทีมชาติเวียดนามนะฮะในวันที่ 21 เมษายน เวลา 18 น.ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากยิงสดผ่านทางช่อง T Sports 7 ในครั้งนี้นั่นเองครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมูฮัมหมัดเฉลยที่มาของท่าดีใจเป่าเค้กหลังยิงได้ในเกมล่าสุดในครั้งนี้โดยกันนี้ทางด้านของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาออกมาเฉลยที่มาของท่าดีใจในการเป่าเค้กหลังทำประตูได้ในเกมที่ช่วยทัพโต๊ะเล็กช้างศึกไล่ยิงเมียนมาไปถึง 5-0 แบบเละตุ้มเป๊ะ โดยการนี้ทางควันหลงหลังเกมที่ฟุตซอลทีมชาติไทยการันตีการเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกเอเชียนคัพฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 เป็นทีมแรกหลังจากที่เอาชนะทีมชาติเมียนมาไปถึง 5-0 เก็บได้ 6 คะแนนเต็มจาก 2 เกมแรกโดยเกมนี้มูฮัมหมัดอุสมานมูซาที่ยิงได้ 1 ประตูได้ออกมาเฉลยท่าดีใจหลังแสดงท่าเป่าเค้กในเกมที่ผ่านมาโดยทำท่าเป่าดีใจเนี่ยเจ้าเม็ดก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่าเป็นท่าที่มอบให้กับวันเกิดลูกสาววันที่ 10 เมษายนซึ่งเกมนัดเมื่อวานนี้ลูกสาวตนก็ไม่ได้เดินทางมาเชียร์ที่สนามเพราะต้องไปฉีดวัคซีนครบ 1 ขวบเจ้าตัวต้องบอกกับภรรยาว่าหากทำประตูได้จะทำฉลองท่าดีใจเป่าเค้กให้กับลูกสาวของตนนั่นเองสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปในศึกฟุตบอล AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 โดยการที่ทีมชาติไทยจะพบกับทางด้านของทีมชาติเวียดนามในวันที่ 21 เมษายน เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับณ สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากโดยการนี้บอกได้เลยนะว่ายิงสดนะฮะผ่านทางช่องทาง T Sports 7 ในครั้งนี้ใครนะผมยังไม่มีตั๋วนะฮะเตรียมจะไปต้องไปซื้อ ที่หน้างานได้เลยในวันพรุ่งนี้นะครับงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะก็ฝากติดแฮชแท็กไปเชียร์พวกเขากันด้วยนะและนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 20 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ